สวัสดีครับ FC ที่ติดตามรับชม ช่องสมาคม ชาแนล และให้กำลังใจมาโดยตลอด พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล ช่องนี้ทำคลิปแนะนำเหรียญแปลก เหรียญพศหายาก เหรียญที่ขายง่าย มีราคาเกินหน้าเหรียญ แล้วก็ช่องรับซื้อ ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญก็ฝากทุกคนทุกท่าน กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเช่นเคย ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญชนิด10 บาท ปีพศที่หายาก แต่ก็ไม่ยากจนเกินไป ไม่ง่ายจนเกินไป ก็สามารถพบเจอได้อยู่เป็นประจำ แต่ที่สำคัญ เหรียญชนิด10 บาท ปีพศนี้ขายได้นะครับ ขายได้ราคาเกินหน้าเหรียญไม่แพง แล้วก็มีช่องรับซื้ออยู่ ก็ประมาณ 2-3 ช่องประมาณนี้นะครับ 2-3 ช่องที่ช่องสมาคม ชาแนลที่พูดถึงก็คือช่องสมาคม ชาแนลมีเหรียญแบบนี้ แล้วก็เคยแบ่งปันไปตลอดนะครับ ช่องละ 3-4 รอบนะครับ ก็ถ้าไม่จริงช่องสมาคม ชาแนลก็ไม่กล้ามาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ไม่กล้ามาให้ข้อมูล FC นะครับ ก็มาชมนะครับ เหรียญชนิด10 บาท ปีพศหายาก ปีพศอะไรนะครับ ก็หมุนไปดูด้านหลังนะครับก็เป็นปีพศ 2544 นะครับจำนวนการผลิตก็หลักล้านนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 5 ล้าน 5 ล้านเหรียญนะครับ ก็พบเจอยากเนื่องจากว่ามีนักสะสมนะครับ มีคนชอบเหรียญที่รักเหรียญ เก็บสะสมเพื่อ ขายเป็นรายได้เสริมในครอบครัว เก็บกันเยอะ ก็เลยหายาก นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็พบเจอก็เก็บทุกเหรียญนะครับ ปีพ.ศ. 2544 นะครับช่องที่ประกาศรับซื้อก็ ไม่แพงหรอกนะครับ ก็อยู่ที่ เหรียญละ15 บาท นะครับเกินหน้าเหรียญก็5 บาท ก็มีกำไรแค่5 บาท นะครับสะสมเหรียญ10ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2544 ก็มีกำไรแค่5 บาท นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็ เก็บตลอด นะครับได้จำนวน100 เหรียญก็แบ่งปันไป การแบ่งปันไปนี่ก็แล้วแต่นะครับตกลงกับช่องไหนได้ก็ ช่อง 2-3 ช่องที่ว่านะครับก็ แบ่งปันไปช่องนั้นแหละ นะครับเหรียญที่2นะครับก็เป็นปีพ.ศ. 2543 เหรียญนี้ ก็หายากเช่นกันนะครับหายากเช่นกัน เนื่องจากว่า มีนัก สะสมคนชอบเหรียญ เป็นจำนวนมากที่ชอบเก็บกัน นะครับเหรียญนี้ก็ ราคาเกินหน้าเหรียญก็ อยู่ที่ ประมาณเหรียญละ20 บาท นะครับแต่ละช่องก็รับซื้อไม่เหมือนกันนะครับในเรื่องของราคา สำคัญที่สุดการซื้อขายก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของเหรียญและเจ้าของช่อง พูดคุยตกลงกัน นะครับแต่ช่องสมาคม ชาแนล เหรียญปีพ.ศ. 2533 43 แบ่งปันไปในราคาเหรียญละ20 บาท นะครับ ก่อนที่จะได้นะครับเหรียญละ20 บาทนี่มันก็ต้องมีเหรียญหลักแนบไปด้วย นะครับเหรียญหลักก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2541 นั่นแหละ นะครับถ้าเป็นเหรียญ10ถ้าเป็นเหรียญ5ก็ปีพ.ศ. 2546 นะครับถ้าเป็นเหรียญบาทก็ จะเป็นเหรียญพระเศียรตรงบ้าง เหรียญปีพ.ศ. 2529 บ้างช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวนั่นคือเหรียญหลัก แนบไปนะครับ คลิปนี้ก็มาให้ข้อมูล เพื่อนๆเช่นเคยนะครับไม่ได้รับซื้อนะครับช่องสมาคม ชาแนล ไม่ได้รับซื้อ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ